ถ้าเฮ็ดเป็นอยู่ดอกไม้เราบ่เป็นขี้ข้านเมื่อยเฒ่าอยากให้ลูกเฮ็ดให้กินเดี๋ยวสั่นซะ บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่เป็นอันนี้เฮ็ดเป็น เฮ็ดหยังก็เป็นหมดแม่หมอน่ะ แต่ว่าแกล้งว่าแม่เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดให้แม่กินแน่ แต่แค่เฮ็ดเป็นอยู่ อยากกินฝีมือลูก เราสั่นซะเนาะ น้องมนต์แล้วเฮ็ดกินหยังก็แซ่บเบิดเป็นเบิด ก็เฮียนสูตรออกจากแม่นี่แหละ
สี
กินบ่เนี่ย
ป๊าป๊าสี
อืม
ป๊าป๊า
ให้เลือกกินข้าวก่อนลูกให้เลือกกินข้าวก่อนเด้อ
ป๊าป๊าสี
แม่กินข้าวอีแม่กินข้าวก่อน อีแม่กินข้าวก่อนแม่ช่วยเบิ่งดอกระบายสีเจ้านะ เอามาเบิ่งดูสวยไหม สวยไหม มาแม่ดูหน่อยนี่สวยไหม ระบายสีมาให้แม่ดูหน่อย
ป๊าป๊าสีป๊าป๊าสี ป๊าป๊าสี
ระบายสี